เข้าใจความรู้สึกเธอเลย เปิดคำสัมภาษณ์โมมาสาเหตุที่เธอไม่ยิ้ม ไม่ดีใจ ไม่ว๊าก แม้ทีมฮุนไดจะชนะ 2 นัดแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะ เหลือเพียง 1 นัดเท่านั้นสำหรับทีมฮุนไดที่จะได้เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะคะ ซึ่งใน 2 นัดที่ผ่านมาค่ะ ก็สามารถเอาชนะทีมพิงค์สไปเดอร์ไปได้ในบ้านของตัวเอง และในนัดนี้นะคะ จะต้องบุกไปเยือนพิงค์สไปเดอร์ถึงบ้านค่ะ ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ก็คงต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าทีมฮุนไดจะเก็บอีก 1 นัดสำคัญได้หรือไม่ หรือจะเจอทีมพิงค์สไปเดอร์ชนะไป ก็ต้องมารอลุ้นการแข่งขันนะคะ และมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะ และแอดก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะสงสัยเหมือนกันค่ะว่าทำไมโมมาตัวเดอะแบกของทีม ทำไมเธอถึงไม่ยิ้มเลยเวลาเธอทำคะแนนได้ หรือทีมชนะไม่แสดงอาการดีใจหรือวากเลยเหมือนผู้เล่นคนอื่นๆ วันนี้นะคะ สื่อเกาหลีค่ะได้ออกมาตอบประเด็นและไขคำตอบว่าทำไมโมมาแห่งทีมฮุนไดเวลาได้แต้มหรือทำคะแนนได้ถึงไม่ยิ้มไม่วาก ไม่แสดงอาการดีใจ เกิดจากเธอเครียดหรือกังวลอะไรหรือไม่ และสำหรับวันนี้นะคะ สื่อเกาหลีเองก็ได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวแล้วค่ะ โดยสื่อเกาหลีนะคะ นักข่าวของชาวเกาหลีได้เข้าไปสัมภาษณ์โมมาโดยได้พาดหัวข่าวตัวใหญ่ๆไว้เลยนะคะว่า คุณทำประตูได้แต่ทำไมคุณถึงไม่ยิ้ม โดยเนื้อหาข่าวได้ระบุว่า โมมาผู้เก่งกาจแห่งทีมฮุนไดทำผลงานได้ดีเยี่ยมมากๆ 2 เกมติดแล้ว แต่เหตุผลที่เขาไม่แสดงสีหน้านั้นเป็นเพราะอะไร โดยที่ผู้เล่นคนอื่นมักแสดงอาการดีใจและส่งเสียงดัง เมื่อสามารถทำคะแนนได้ ตรงกันข้ามกับโมมาผู้ที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุดในทีมฮุนไดกลับไม่แสดงอาการดีใจ วากหรือยิ้มในสนามเลยแม้แต่การโจมตีของเธอจะสำเร็จแล้วก็ตาม แถมสื่อเกาหลีนะคะ ยังได้ตั้งฉายาให้เธอว่านักรบที่ไร้การแสดงออก ถึงแม้ว่าในเกมล่าสุดเธอจะสามารถทำแต้มได้ถึง 34 คะแนน แต่เธอก็ยังรักษาความสงบ ไม่มีอาการดีใจ หรือยิ้ม และเธอก็แสดงอาการแบบนี้มาหลายเกมแล้ว จนสื่อเกาหลีสงสัยว่ามีประเด็นอะไรหรือนัยยะอะไรสำคัญหรือไม่ ทำไมเธอถึงได้มีอาการแบบนี้ โดยนักข่าวชาวเกาหลีใต้ก็ได้สัมภาษณ์โมมาเลยค่ะว่า เกมการแข่งขันล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง อธิบายให้เราฟังหน่อย โมมาก็ได้ตอบนะคะว่า นี่เป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศครั้งแรกในประเทศเกาหลีใต้ แต่ฉันเคยผ่านการแข่งขันในลีกประเทศอื่นๆมาบ้างแล้ว ประสบการณ์ตอนนั้นช่วยฉันได้มากเลย แล้วฉันก็พยายามสงบสติอารมณ์ นักข่าวก็เลยบอกว่าอ๋อนี่สินะคือเหตุผลที่ทำให้โมมาไม่ยิ้มไม่วากไม่ส่งเสียงดัง โมมาก็ตอบทันทีเลยค่ะว่าใช่ฉันพยายามสงบสติอารมณ์ให้ได้มากที่สุดและคิดแค่เพียงว่าจะช่วยเหลือทีมให้ได้มากที่สุดก็เท่านั้นและนี่นะคะก็เป็นคำตอบของโมมาว่าทำไมเธอถึงไม่แสดงอาการดีใจหรือยิ้มหรือว้ากหรือส่งเสียงดัง นักข่าวยังถามต่ออีกว่าแต่มีอีกเรื่องนึงนะที่ฉันแอบเห็นเธอยิ้มออกมา นั่นก็เป็นเพราะจองจียุนทำผลงานได้ดีกว่าเกมแรกที่เขาเล่นใช่ไหมล่ะ โมมาก็ตอบว่าใช่จองจียุนเขาทำผลงานได้ดีมากๆเขาช่วยฉันได้มากจริงๆและก็ไม่ใช่แค่จองจียุนนะทุกคนในทีมแสดงจิตวิญญาณของการต่อสู้ฉันเห็นฉันรับรู้ถึงจิตวิญญาณนั้นได้ นักข่าวยังถามโมมาต่ออีกว่าในเกมล่าสุดจองจียุนทำไปได้ถึง15คะแนนรวมไปถึงผู้เล่นคนอื่นๆที่มีประสิทธิภาพในเกมรับและเกมรุกดีขึ้นมากๆคุณรู้สึกอย่างไร โมมาก็ได้ตอบว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในเกมฉันรู้สึกเหมือนว่าในการพักของฉันเต็มไปด้วยความสุข นักข่าวก็ยังย้ำอีกนะคะว่าคำถามเดิมเลยเพราะเหตุใดทำไมเธอถึงไม่ยิ้มหรือแสดงอาการดีใจหรือเพียงแค่ว่าเธอต้องการแสดงความสงบอย่างที่เธอได้บอกในตอนแรกหรือเธอโกรธอะไรกันแน่ โมมาก็ได้ตอบว่าฉันไม่ได้โกรธอะไรเลยก็อย่างที่ฉันอธิบายไปตอนแรกนั่นแหละว่าฉันอยากมีสมาธิฉันจึงไม่แสดงสีหน้าอะไร แต่มันก็มีเรื่องน่าแปลกอยู่เหมือนกันนะโมมาเขาพูดไว้แบบนี้เลยนะคะนักข่าวก็ถามกลับเลยว่าแปลกยังไง ก็แปลกตรงที่พอฉันเล่นไปยิ้มไปหัวเราะไป ในช่วงที่ฉันทำแต้มได้ปรากฏว่าผลงานของฉันมันไม่ค่อยดีเลยผลงานของทีมก็ไม่ค่อยดีด้วยแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันไม่แสดงสีหน้าปรากฏว่าผลงานมันดีกว่านั่นเป็นเพราะฉันเก็บสมาธิและสงบสติอารมณ์ได้มากนั่นเอง อีกทั้งโมมายังได้พูดเพิ่มเติมอีกว่าเธอไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการแสดงสีหน้าเธอยังรู้สึกว่ามันเป็นการเติมเต็มในการต่อสู้ของเธอกว่าการแสดงออกอีก ก็ต้องบอกเลยนะคะว่านี่แหละค่ะคือคำตอบของโมมาเองนะคะที่ว่าทำไมเธอถึงไม่ยิ้มไม่แสดงอาการดีใจเชื่อว่าคำตอบนี้ก็คงทำให้หลายๆคนกระจ่างกันแล้วล่ะค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้สุดท้ายนี้นะคะฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาของเรากันด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ